อืม
นู่น โอ้ตัวนี้ใหญ่บิ๊กเลยจ้าหอยบิดเอ๋อบิดมาให้ดูหน่อยลุง <laughs> นี่ โอ้ใหญ่ตัวใหญ่ตัวสวยเลยจ้า ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้เรามากันที่อ่าวปอนะวันนี้อากาศดีฝนไม่ตกแต่แดดก็ไม่ออกเหมือนกันนะวันนี้พามาหาหอยบิดกันจ้า ลุงบ่าวกำลังรื้อก้อนหินนะ
ดีครับ
ฟ้ามืดเลยนะ โชคดีจังจ้ามาเจอหอยบิดตัวใหญ่ อู้ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้เลยจ้า หอยบิดหรือว่าหอยแครงหินนะ นี่มันจะเกาะอยู่ตามก้อนหินจ้ะ เอาลุงบ่าวงัดให้หน่อย ตัวสวยเลยจ้ะ
ไม่พอมาเดี๋ยว
นี่ ไม่มันตั้งอยู่แบบนี้ นี่หอยบิดอีกตัวจ้ะเอาลุงบ่าว หรือว่าจับกับมือได้ ต้องเขี่ยนะมันเจ็บมือ เนื้อเยอะกินอร่อยเหมือนหอยแครงเลยนะลุงเนาะ
อืม ได้ โอเค
เอาให้ดูหน่อยเอาให้ดูหน่อย
ลูกกุ้ง ลูกกุ้งเลยนี่มีตัวเลยนี่มีอย่างตัวเลยนะ
อุ้ยอีกตัวจ้ะมีอีกตัว นี่ อุ้ยเจอหอยบิดจ้ะเจอหอยบิดอีกนะ หอยบิดหรือว่าหอยแครงหินจ้ะนี่ ได้อีกตัวแล้วจ้ะ ลุงบ่าวรื้อไปรื้อมาเจอหอยกลมตัวหนึ่งด้วยจ้ะ นี่ได้แล้วนะ หอยกลมจ้า โอ้โหลุงบ่าวเจอหอยบิดตัวใหญ่ตาดีมากๆแต่จะเอามันยังไง อุ้ยเอาลุง ที่เขี่ยเขี่ยไม่ได้เอาตะขอ
โอ้
เอาตะขอเกี่ยวปู อันก็ไอ้ตูน่ะเกี่ยวได้มั้ย เหล็กดีของมัน
เป็นไงสิ นี่
สับพีนะ
หืม สักข้ามา
โอ้ยตัวใหญ่อุ้ยระวังโดนหอยนะลุง ได้แล้วเขี่ยได้แล้ว โอ้ยตัวใหญ่เบ้อเลอ
อืม
ตัวนี้ใหญ่เบ้อเลอจ้า โอ้ยตัวใหญ่มาก เจอหอยแครงหินอีกจ้ะ โอ้ยตัวใหญ่ๆแถวนี้นะลุงเนาะ
อืมจะได้ เออเนี่ย
อืม ได้มาอีกแล้วจ้านี่ตัวนี้หอยบิดก็ตัวใหญ่จ้ะ โอ้ยมันบิดไม่ออกอะลุง <laughs> ลุงก็พลุงพลัง
ฝ่ามือไปทิ้งอ่ะ
อุปกรณ์เยอะนี่ได้แล้วจ้า นี่เจอหอยแครงหินตัวหนึ่ง
เฉลี่ยกัน
อุ้ย โอ้ยยังไม่ออกลุง เอาไม่ออก โอ้ย มา ดึงให้หน่อย โอ้ยแข็ง นี่
โอ้ มันเป็นละลายเลย <laughs> เนี่ยเข่งลาว
หอยแครงหิน เอาไม่ออกจ้ะ ตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้
อ่าออกมาแล้ว
อืม ได้อยู่จ้ะ หอยบิดอีกตัว
ตัวแค่นี้ก็มีเนื้อไม่ต้องกลัว
<laughs> ตัวเล็กก็มีเนื้อนะลุงบ่าวบอก อุ้ยลุงบ่าวเจอหอยบิดอีกจ้าตัวหนึ่ง นี่ลุงบ่าวตาดีได้ตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ อุ้ยลุงบ่าวเจออีกตัวจ้านี่มันอยู่ในซอกหิน ที่เขี่ยเราไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ <laughs>
ตั้งคนเอากด อืม
นู่น โอ้ตัวนี้ใหญ่บิ๊กเลยจ้าหอยบิดเอ้าบิดมาให้ดูหน่อยลุง <laughs> นี่ โอ้ใหญ่ตัวใหญ่ตัวสวยเลยจ้า โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่อีกจ้าทุกคน หอยบิดหรือว่าหอยแครงหินนะ โอ้ยหาเยอะๆแกงอร่อยจ้ะ นี่วันนี้มืดซะก่อนนะหาหอยบิดได้นิดเดียวมืดแล้วมันมองไม่เห็นนะคะ วันหลังลุงบ่าวบอกว่าจะพาไปหาอีกคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ